ดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปบุกกอนะคะ
กออะไรไปดูกันนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนพริกของตานะคะ
นี่นะครับ เยอะแยะนะครับ เป็นร้อยกว่าต้น เป็นร้อย 200 นั่นแหละครับ สวนพริก นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่สวนพริกนะครับ ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ไปดูกันนะครับ ว่าเรามีอะไรให้ดูนะครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ ทำอะไรครับ
หาหน่อไม้ค่ะ
หาหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้อะไร
กิมซุงนะคะ
หน่อไม้กิมซุงนะครับ นี่คือกอมันนะครับ หน่อไม้กิมซุง นี่
สิหาไปต้มไปแกงนี่ค่ะเด้อ
หาไปแกง เอ้า ไอ้เจ้าตัวเล็ก จะบังทำไม นี่นะครับ ได้แล้วหน่อหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ ใหญ่อยู่นะคะ
ยกขึ้นสิ นั่นแหละ อันนี้ก็มาให้กำลังใจไง ไปแล้ว ได้แล้ว หน่อไม้กิมซุง
ได้ยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่
ปาน
นี่หน่ออีกหน่อหนึ่งนะครับ มีปลาบ่นอนะ
นี่ค่ะ
นี่นะครับ อีกหน่อหนึ่ง เป็นสามหน่อ ทำอาหารเย็นวันนี้
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย เก็บค่ะ พ่อบ้าน อุ้ย ตก ตก ตก
อันนู้นคือต้นลำไยนะครับ เดี๋ยวมันสุก เดี๋ยวเรามาทำคลิปเอานะครับ ถ้ามันเป็น
ให้มันโตก่อนค่ะ
นี่ให้มันโตก่อน นี่เราก็เก็บนะครับ หน่อไม้ นี่ มาเด้อ มาหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือน นี่ครับ นู่นคือรังมดส้มนะครับ มืดๆ ตรงนู้นนะครับ อาจจะเห็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่คือริมห้วยเลาะนาของปายกกอกครับ อยู่ตีนเขานะครับ เอ้า เอามาทำไม
ไปต้ม
หน่อเล็ก
มันได้สับไง
เอามันเฉยเลย อุ้ย ตั้งเทิง โอ้
เอานี่ดิ นี่ นี่ นี่
โอ้ ละแย่ฮอด โอ้ มีฮอดคนแย่อยู่นะ โอ้ หั่งเป็นตะไคร่แท้
อย่าลืมเอานั่นน่ะ
นั่นปลาบ้อน
เป็นอะไรปลาบ้อน
ปลาขึ้นมาหายใจ เขาเรียกว่าปลาบ้อนนะครับ ท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เราไม่มีอะไรจะทำ เราก็มาลงมือหาหน่อไม้นะครับ นี่ ทำอะไรครับน่ะ
ทำทางค่ะ
ทำทาง
เดินให้ดีนะคะ
ระวังตกน้ำนะ นี่ เราเห็นอะไรครับท่านผู้ชม ผักกูดนะครับ นี่ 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 โพดโพโม่หมากแตง โพดโม่หมากแตงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 ผักกูดนะครับ มันเป็นกูดๆ นะครับ แล้วเขาจึงเรียกผักกูด โอ้ย โอ้ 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 เดี๋ยวจะตกน้ำ ทางดีๆ มีไม่ไปนะครับ
ชอบยากๆ ค่ะ
นี่ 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 นี่อีกแล้วนี่ผักกูด นี่มาดูไร่ดูสวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ กูด ผักกูด ใครอยากจะกินผักกูดก็มาได้นะครับ หมู่บ้านกกอก หรือบ้านปายกกอก โอ้ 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 เดี๋ยวจะเหยียบหนาม นี่นะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เราเห็นอีกแล้วครับ นี่นะครับ นี่ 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 แล้วก็เด็ดเอาตรงมันอ่อนเด้อพี่น้อง นี่ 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 ผักกูด ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ลวกก็อร่อย แกงก็อร่อย อร่อยไปหมดนะครับ ถ้าทำให้อร่อย นี่บรรยากาศของบ้านกกอกนะครับ ริมห้วยนะครับ โอ้โห จะตกห้วยแล้ว <sighs> รก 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 รกมาก นี่ นี่ก็คือผักกูดนะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆ นะครับ เอ้ยเนาะ มีอีกเปล่าเนาะ ผักกูดเขียว อันนี้กำลังเก็บยอดฟักทองนะครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้
แล้วก็หมากเล็กมันด้วยนะคะ
ลูกเล็ก ลูกฟักทองลูกเล็กนะครับ
นี่ค่ะ
เราก็ไปหาดูนะครับ นี่ นี่ นี่
นี่เลยค่ะ
นี่นะครับ ท่านผู้ชม
น้อยหลายแท้
เนี่ย มันหนาวแล้วมันเนี่ยนะ มาอูบ
ไหนแล้วล่ะมั้ง
ยัง ยอดมันครับ นี่
อยากปิดก็เสียดาย อยากบายก็ขี้เกียจ
นี่เหรอ ว่าน้อยมันก็หลายใช่ ลูกเล็กมันกำลังจะเป็นก็เยอะนะครับนี่
ฝนมันมาโรยมันก็เลยจะเป็นใหม่ด้วยค่ะเด้อ
ใช่ ฝนมาโรยก็เป็น
มียอดผักมาอีก
ฟักทองหรือว่ามะอุ
รุ่นเอาเสียมสับเอาพี่น้อง
แกงใส่แต่ผักหลายก็บ่แซ่บ มันมีแต่ผักก็บ่คัก กินเนื้อพู้นมันถึงจะอร่อยเนาะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เก็บฟักทอง เก็บยอดฟักทองนะครับ
เป็นใหม่เยอะแยะเลย นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยเหมือนคนไหมคะ
เออ บ่สวยหรอก
อ้าว
พุ้นละ หลายๆ โอ้ เต็มแล้วครับ
สวยเนาะ งามเนาะ
เอามีเพิ่นดันนะบ่
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
มีตัวสวัสดีแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ